วันนี้คนส่วนมากนะครับเข้าใจผิดว่าการที่ประสบความสำเร็จเนี่ยต้องมีทุนก่อนมีความรู้ก่อนมี connection ที่ดีก่อนถึงสำเร็จ ผมจะบอกแม่ง bullshit แม่งไม่จริง ความเข้าใจผิดครับของคนส่วนมากเนี่ยที่คิดว่าคนจะประสบความสำเร็จได้ คุณต้องมีทุน คุณต้องฉลาด คุณต้องมี connection ที่ดี หรือว่าคุณอาจจะต้องหน้าตาดีนะครับซึ่งจริงๆแล้วที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยแทบไม่จำเป็นนะครับเพราะสิ่งเดียวที่เอาชนะทุกอย่างได้คือการโฟกัส ยิ่งคุณโฟกัสมากเท่าไหร่นะครับคุณยิ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น อย่างตอนผมเริ่มใหม่ๆเนี่ยผมไม่มีอะไรเลยนะครับผมไม่มีเงิน ผมไม่มีทีม ผมไม่มี connection ผมไม่มีความรู้ด้วยซ้ำแต่สิ่งที่ผมทำเนี่ยคือผมมีความตั้งใจแน่วแน่ แล้วก็ผมเนี่ยไม่เคยคิดจะยอมแพ้ ผมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในทุกวัน ล้มก็รีบลุกผิดก็รีบแก้ เพราะผมเชื่อเสมอว่าคนที่ไม่หยุดพัฒนาแม้บางครั้งเนี่ยจะวิ่งได้ช้ากว่า แต่สุดท้ายเนี่ยจะวิ่งได้ไกลกว่าเสมอ ระยะยาวคนที่โฟกัสนะครับแล้วก็ลงมือทำมากๆ ลงหน้างานมากๆเนี่ยจะมีผลลัพธ์มากกว่าเสมอ ผมมีนักเรียนเรียนอสังหาคนหนึ่งเนี่ยมีทุนมีความรู้มี connection ที่ดี แต่ว่าไม่ขยันเทียบกับอีกคนนึงไม่มีทุนไม่มีความรู้ connection ไม่ดี แต่ขยันสุดๆ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยสองคนนี้พอระยะเวลาผ่านไป หนึ่ง ปีนะครับคนที่เขาโฟกัสมากๆเนี่ยจะมีผลลัพธ์มากกว่าประมาณสัก ห้าถึงสิบ เท่า ชัดเจนมาก เพราะฉะนั้นที่ว่ามาบอกว่าต้องมีทุนก่อนมีความรู้ก่อนมี connection ที่ดีก่อนถึงสำเร็จ ผมจะบอกแม่ง bullshit แม่งไม่จริง